อ๋อพี่น้องวันนี้สาวมนต์กันมาเลี้ยงน้องๆมีนางน้อยมาอยู่น้ำเด้อพี่น้องเด้อมาเล่นมาเล่น
มาเลี้ยงเลี้ยงหัวเป็ด
มาเล่น เว้าผิด <laughs> น้องเพิ่นมาเล่นน้ำน้องมนต์เลยเลี้ยงหัวเป็ด
เลี้ยงหัวเป็ดพี่น้องกับแกล้มกับแกล้ม
กับเครื่องในมันเนาะ
แม่น
เออโอ้ยแต่อยู่แล้วมันมีขายแบบนี้เนาะ อันส่วนหลานสาวข่อยเขาก็จองตัวไว้คันได้ให้ไปใส่พี่น้อง อยู่น้ำกันฟันกันอยู่นี่แหละ <laughs> ย่ำเกินว่าสาววนก็ไปเล่นเนาะ เออ
อยู่นี่แหละบ่มีคนเบิ่งนอก
เอองั้นนั่นก็ไปไปไปมาๆพี่น้อง เจ้าน้อยเพิ่นก็พากันหัวพายุมานี่อีกเพิ่นสิมาเล่นอยู่เนาะ เออสาววนก็ได้กับกาหน้าเพิ่นสิมาเล่นอยู่
มาแล้วมาปามนเนาะ
เจ้าน้อยเพิ่นก็มา แม่น มากับบักเมฆหัวเหม่งนะโอ้มันตัดผมใหม่ได้แล้วเนี่ยยางรอเห็นไป
เอ้ยคอยไปแลนหับป้า
เตี้ย
ตอนค่ำนี่
เออคอยเห็นอันแม่บนลงคลิปมามันตัดผมหล่อนมากอกอยู่ อืม
ผู้ได้หายนะบ่กิน
ลุงมานะลุงเบิ้ลคอยเห็นแล้วให้อยู่
นั่งคิงหาย
เขาก็เห็นลุงเบิ้ลเด้ แม่นบ่โอ้แสดงว่าสองรอบคันว่าจั่งซั่น ลุงเบิ้ลไปรอบหนึ่งแล้วก็ลิ้นลี่อีกรอบหนึ่งโอเคพี่น้อง นางนางน้อยเราได้โชว์เลยเด้อพี่น้องนางน้อยเป็นคนเฮ็ดนี่แหละ
ด้วย
อ๋อจ้าจ้า อ๋อตอนนี้น้องกำลังสับหัวเดี๋ยวมันจะดูรุนแรงเด้อพี่น้องของพี่น้องเบิ่ง
ใส่ยังไงล่ะนี่
น้องสาวน้อยค่อย
ยังเอาบีใส่หัวมันก่อนเดี๋ยวภาพ
มันกำลังอัน
คนนี้คนที่เป็นคนมัก
มัก สูตรมัก
ยังสิพิษกันแล้วนะกับบี
เป็นงัว
อืมบ่บ่แตะ
เป็นงัวมันทำไมมันเม็ดใหญ่จัง
กันว่าท่าบีก็บ่คือปิ้งมันเนาะ เอาพี่น้อง
โอ้ตุ๊กแก
อย่างแล้วมันโอ้มันเฮ็ดใส่พันขามาเลยเด้พี่น้องเสี้ยนนี่ดินางหน่อยนะ อืมคนน่ะคอมัน โอ้ขามันสิพันด้วยใส่เด้อขานะ
ไม่ค่าอยู่บ้าง
ค่ะแล้วค่ะตอนนั้นแล้วบัดแล้วเขายังสิซอยอยู่เด้
อืม
พอเราก็ได้หั่นเป็นอันนั้นได้พับๆอีกรอบนึง
โอ้แต่แซ่บเด้อ ปิ้งเครื่องในเป็ด ตีนเป็ดคอเป็ดแต่บ่มีโตเป็ด
ซื้อแบบนี้มาตีมันแซ่บ
<laughs> ปิ้งเป็ดแต่บ่มีโตมัน
เท่าไรก็แสนหนึ่งขาดโต
เออ โอ้โหทำไมแห้งแค่เมื่อยได้ช่วย
<laughs> นั่นพี่น้อง
เขาว่าว่าแสนหนึ่งขาดโต
บ่แม่นอีหยังแสนหนึ่งขาดตัวบ่ให้หล่อนนำเด้อ
อ้าวก็มันบ่มีโตนะมีตีนมีหัวมี
โอ้
มันบ่มีโตนะขาดโต
โอ้ แสนหนึ่งขาดตัว
แสนหนึ่ง
เดี๋ยว พี่น้องคนละแม่นหยังน้อแสนหนึ่งขาดตัว
คือหัวมันน่ะนะอ๋อ เก็บไปคิง
อืม
แสนหนึ่งขาดโต
มันจะชื่อ
อืมเอ้ยโอ้พุ่นน่ะ อันนั้นพี่น้องตะแสบเด้อเต็มหีบเลยบัดนี้ อ่ะวันนี้แม่โคมอนมันจะตำบักหุ่งพร้อมเด้อพี่น้อง
โอ้ ยถ่ายง่ำมึงแม่พี่น้อง
ว่ามันหยังดอกเท่ๆ
คักบ่
เอ้
นั่ง เดินเลย
อืม สีเริ่มแล้วเริ่มมันจะแซบแล้ว
อย่าลืมบ้านมากระทินเด้อต้นมากระทินเอาไฟเกิดไปแย่งเอามากระทินน่ะ
สีเริ่มเป็นตะแซบแล้วพี่น้องเอ้ย
ล้างบ้านน่ะ
โอ้ขอขอจองไต่มันได้เนี่ยเด้อ
จะเห็ดโลด
อืม
มันหยาบแค่ได้เฮ้ย
เออกินกับข้าวเจ้านะพี่น้อง อันนี้น้องมาเนี่ยพอดีเสียงโดยคนจำได้
แม่นจะบอก
แม่น แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาบ่แม่นบ่โอ้บ่แม่น
มาเถอะเฮ้ย
โอ้พี่น้อง ไป ผมดูเอามอนจะเห็นยัง
แล้วมาพอกัน
มาหนุ่มรอมาแล้วพี่น้อง <laughs>
ค่ะลุงรอ
หนุ่มรอวันนี้เอา เอ้ยโลกเดียวกัน <laughs> เออเย่กับน้องพี่น้อง เออมันธรรมดาคุณพ่อกับเมียเพิ่นนะ
นางลงสวัสดีป้าลุงนะแม่ลูก
นั่นก็ต้ม
เทเทเทขัน
ได้เป็นสาวแล้วพี่น้องเอ้ย มีแม่บ่มาน้ำเนาะ
แล้วเขาเพื่อหากระซ้ำสะอาด
อืมฝนเผาเฮียน เบิ่งพี่น้อง โอ้ยไกลแล้วไกลแล้ว
อ่าตัวอยากยากอ่าดึงเรื่อยขึ้นอีก
นั่นนั่นนั่น เออนั่น นั่นนั่น เอากัดเด็กเอาไปเล่นเด้เอาไปหยอกเด้
เอออยากดึงขึ้นมาลิ
เอออยากดึงขึ้นมาเล่น
อ่ะมันโนโนนำกันบัด
เอออันไม่น้องกันแบบเออ
มาเจอกัน
เออ แต่เขาก็ <laughs> เขาก็มีความ เขาก็มีความรู้รู้จักอยู่เนี่ยเนาะความอันนั้นเขาเนาะ
เอาลูกกับลูกน้ำกันบัดนี้
เออ
รถลูกรถ้
อืมโอ เอาเพิ่นน่ะเอาคือจังซั่นแม่บัดนี้
จ้า เขาก็เริ่มบริปิ้งเป็ดปิ้งปัด
อืมเพิ่นน่ะหลานข่อยพี่น้องเอ้ยลินลี่ เป็นหน้าที่รับผิดชอบลินลี่แล้วบัดนี้ทั้งสองคน อันนั้นก็ มาเห็นเอียนี่ก็ซ้อนหลาย กอดกันพี่น้องเอ้ยโอ้ผู้ใดแย่งนกเนาะทางคุณ แต่ตอนนี้เพิ่นกินนมผู้สาวผู้สาวกินนมอยู่ หน้าที่ปิ้งเป็นของนางน้อย
คือเป็นอันนี้
เอามันใหม่เหรอที่แม่นี่
ยังยัง
อืมพี่น้องสีแต่แซ่บไหมแต่ว่าเพอบ่ได้เด้อเนี่ยแต่ว่า
ใส่เวลาโดนเนี่ยจักหน่อย
เออแต่ว่าไฟมันอันนั้นพอดี พี่น้อง
เออมากอก
น้องเคยสุดรอก็จะเป็นคนต่ำเด้อพี่น้องบัดนี้
แต่ก็รัก
บ่าวหน้าสิเป็นคนต่ำสู้กินเด้อ
ให้บ้านหน้าตาม
เว้ย ก็ตำให้เจ้าของกินเองล่ะพี่น้องกินน้ำกัน
กันแหละ
<laughs> เออแมน อืม โอ้อันนี้แม่มอน กระถินเจ้าน่ะพอดีเลยพริกแห้ง
กระเทียมนี่
อันบักนาวลิลลี่เขามีบ่
กำลังไปเอา
โอ้กำลังไปเอาได้อพี่น้องเอา
กระเทียมมันเลยเด้อ
น้องเคยคอยสิตำสู้กินพี่น้องน้องไส้สุดรอ ขาดภาพกับโตดเนาะบุเจ้าก็เลยบ่ครบแกง
กระเทียมเบิด
อืมจนบ่ได้มา
อ๋อคือบอกเพชรลุงเบิ้ลมีแต่หน่วยแดงๆนะคือบ่ตำหน่วย
อืม เอาแม่ครัวมันเป็นคนย่ำให้เราล่ะทางคนกัดสาวน้อยคนงามเป็นคนปิ้งพี่น้อง
งามไปหมด
อ่ะอันยิ้มด้วยล่ะ
งามไปหมด
บ่ยิ้มให้อ้ายได้บ่
แต่ว่าท่านจะได้ เอฟ ซี ที่ตื่น
ก็เว้าหยอกน้องเด้อพี่น้องเออก็ลึงกันกับนางอยู่ข่อยก็เว้าหยอกได้อยู่ข่อยก็ลึงอยู่พี่น้องน้องสาวข่อยก็ได้
ได้อยู่
<laughs> เออเนาะล่ะเนาะ
เอากับบุปานนั้นดอก
น้องนุ่งเนาะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ที่ว่ามึงลึงเขาติมึงขึ้นไปเว้าให้เขาบัดสิว่าอีกล่ะ
เรื่องได้ล่ะ
ใครเขาก็ยอกเบิดแหละคนหยอกคนบูจักเขาก็ยังหยอก
อืมแม่น เออ แม่น
เป็นยังน้องนุ่งเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้เป็นมาแต่มือเกิดเพิ่นเกิดอุบัติเหตุเพิ่นรถล้มทีล่ะคือจังไดบ่ได้มาแต่มือเกิดเด้พี่น้องเพิ่นรถล้มเอาแม่ยังลูก
บ่ได้คือคนอื่นคนไกลเนาะหน่อย
โอ้ยมันเรื่องเพิ่นน่ะ
ม่วนม่วนม่วน
น้องสาวข่อยพี่น้อง
สวัสดีจ้าสบายดี
เบอ อันบ่มีอันพี่น้องเพิ่นถามมาท้องอีกแล้วบ่
ท้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยังบ่เศร้าก็ออกทีละ
เอื้อนเจ้าก็ออก
<laughs> อันบ่มีอันผู้อันพี่น้องกันนี่นะเพิ่นเว้าหยอกน้องอ้นก็เลยเนาะเมงเนาะ เพิ่นพี่น้องโอ้ยหลานข่อยสุดหล่อ
นั่งลูกเอ้ย
เพิ่นเฮ็ดนั่นอยู่
มานั่งพี่ลูก
เพิ่นแต้มรูปอีหยังเพิ่นนะเก่งๆในเล่นเฮ็ดโปรแกรมเฮ็ดรูปเฮ็ดอิหยังเล่นนะ
มานั่งพี่ลูก
เก่งเลยเด็กน้อยพอได้เรียน
เก่งเด้ของมือเนี่ยเออ มือถือเพิ่นนะมันเป็นโปรแกรมบ่โปรแกรมแต่งรูป ผู้เจ้าหลายคนเจ้าฟันหลายเติบนึง
นะผู้นั้นยุบผู้นี้ยุบกับเบิด
เมื่อคืนนี่
เออ
หัวข่อยตำสองขกกระเหลือง
<laughs> มันแซ่บสิล่ะ
แทบแห้ง
เออ
ถ้ามันพากันหิวบ่
น่าเมก
อืมแม่นดิ
มันยิ่งเด็กยิ่งแซ่บก็แม่นต่ำเด้คันกินเออ
ตำแม่แน่แหละตำหูเด็กๆมาแต่งาน
ตำกินเรากันพูดคุยกันไปเนาะผู้ใดมักม่วนนะเป็นกับแก้มเหมือนกันนั่น เพียงนั้นก็ไข่สุกแล้วแต่ว่าเบ้าหน้าได้ขี้ต่ำนะน้องเคยสุดรอเขาว่าที่ต่ำ เพิ่นไปใส่ระบุบัดนี้
เนี่ยฮะกระเทียม
โอ้ยหากระเทียม เอามันลุงเพิ่นแล้วปลูกอยู่แม่นติเออเพิ่นเลยสิไปเอานั่นเนาะ เออ
ใบมันมาตำใส่กระแซบ
เดี๋ยวกันพี่น้องรอกันเด้อพี่น้องเด้อ
น้อยมันไปหมด
ให้เผ็ด
ใช่ เออเอาเพิ่นเพิ่นจำได้เด้เพิ่นเรียนอยู่โรงเรียนเพิ่นแหม เอาบัดนี้พี่น้อง
แป้งกระปูนี่มันมันซ้ำกับฟ้า
กะปิเดี๋ยว
อ่า
ฟ้าเหลืองเด้อ
ใส่กะปิเอาบ่
น้องสุดรอคนที่ต่ำเลยบัดนี้
ได้ยินบ่
เบิด
มันซ้ำกับฟ้าเหลือง
พี่เอ้ยไปหากะปิมาดูลูก
อืม
กะปิบ่มีที่ลุงเบิด
ปีฟ้าแดงอะบ่มีบ่
กะปิ กะปิอันน้ำเหลียวๆเวียดนามเจ้าอันว่าโอ้นั่นน่ะแซ่บเนาะอันน้ำ
อืมนั่นแหละแซ่บ
ไปหมักอนนามากอกนะละมาไหมลิลลี่
ซุม
แซ่แล้วบ้ามากอก
มีเส้น
เอามา
อืมเบ้ยคือนะ
ปิ้งชุกๆกันเด้อนางงามแล้วนะมันจนแห้งแล้ว
อันอันนางอ้วนมาต่ำย่ำไรเกี้ยงย่ำนั่นเด้อฝีมือแต่พี่น้องนะ
มันไม่เป็นชุกธรรมดามันแห้งเลยจะเบิ่ง จะกินแบงมันหน่อย
ต่ำสองเทียกับเกี้ยงสองเทียนางอ้วนมา
ชุกโพดอันนั้นมันแห้ง
ใช้ความมึงในโคกด้วยล่ะ เอ้ยพุ่นน่ะคันอยู่ในคลิปเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นไว้แล้วๆๆแต่ข้อยก็เบิ่งเพิ่นตลอดเด้อันเนี้ยเพิ่นเฮ็ดนะ เร็วๆเอาเอามันหยังเนาะบัดนี้
น้ำตาลใส่ได้
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้น
เอา
ตัวนี้อย่าพึ่งนะ
หลายโพด
อืม อันนี้ก็อยากใส่พี่น้องมาหน้านี่ก็ได้เพิ่นดีใจเด็กน้อยมันดีใจไหม เด็กน้อยดีใจกับแบบว่าเห็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือนํมีความสุขแล้วก็อยากแสดงออกแบบนี้นะความความคิดของเขานะ
บ่นอนเลยบัดตอนแรกว่าสินอนแล้ว
บ่ ความสุขของเขาก็แสดงออกไปทางนั้นน้องเมฆก็คือกันอันเมฆน่ะก็มีความสุขคือกันในเล่นน้ำใหญ่นะ
แม่เผาเพื่อน
ตกลงบ่มีกะปิบ่บ่มีเนาะ
บ่บ่มีน่ะ โอ้ใส่ประกอบคักตัวหนาวนะครบหมดได้ล่ะทางพุ่นก็ได้ เออ กวเขียเรียนเขียเรียนต้องไปเอาย้วนสวนลิลลี่นะวันเนาะ
หมกเรือทะเล
หลายหลาย
ปลาแดก
มากอกใส่หมากเดียวก็พอ
ยังกินได้อยู่บ่ล่ะ
อืม เขียเรียนน่ะมีดเพิ่น แต่ว่าอันนี้แล้วพี่น้องเนี่ยมันสีแสบเข้ากันเลย
กินเนาะกระถินนั่นเลย
กระถินอ่อน
อืมขนาดจะใส่บักกะลายังจางเนาะ
มันก็ทินน้อยนี่แซ่บเลย
อืม อ่าพี่น้อง
ขนาดใส่เกลือใส่หั่นใส่นี่ก็คือยังจางอยู่บ่
อืม
อืม เอาอันนี้สุกแล้วพี่น้อง ทางผมเริ่มใส่ไม้พร้อม หมอ
ใส่มะนาว
ไม่ใช่มะนาวเด้อพี่น้องเด้อของบ่าวเพชรกับสิเบิ้งเป็น slow motion นะเด้อพี่น้อง
น้ำปลาบ่มีเลยบ่
บ่ได้เร็วของน้องเนี่ย
เออเดี๋ยวน้ำปลา
เด้น้ำปลา
มันไปไปไปมันเห็นมันดี ก็เบิ่งตอนมันเน็ตบันไดแม่ คลิปเพิ่นเช็ดจนเลี้ยวมาได้เป็นคลิปเดียวแม่ป้าดเถอะแต่ว่ามื้อนั้นมื้อนั้นหมดมือเลยเนาะคลิปเพิ่นเนาะ
สองหมากไป
เออตั้งแต่เริ่มต้นจนแล้วได้มันบันไดมัน
มีดกับเขาเนาะ
แล้วกรอกเข้าไป
ลบได้ลูกเอ้ย
ช่วงนึงเนี่ยเกลี้ยงแล้วมันเป็น
ใส่ปลาร้าเข้าไปพี่
ดำแล้ว
เออกูอยู่น้ำกูนะความงามกำลังงามได้
น้องครับ
มันประมักดีมันประมักดี
เอากูขี้ข้านด่ามันแล้วกูอยู่
เอ้ยหอมอีหลีล่ะ
อีซัวอย่างวะ
หอมคักอีหลี
กูก็บอกกูซัวแล้วกูบอกมัน
โอ้ยอยู่ในกรอบ
ใส่น้ำปลาเข้าไป
ตัดออกเลย
เอาบัน เอาบันเนี่ย ธรรมชาติ
กูมีน้ำมีนวลวะ
อืม ใส่ใส่เส้นมาดามัน
ปลาแดกอีกอะเฮ็ด
เป็นจังไดหน้าบันเนี่ย
พอเด็กแม่บุญลำพาเหลืองเราไปซื้อ
อืมใส่น้ำปลาอย่างน้อยพี่น้อง
บ่มีบะ
หลายเติบ
คลิปนี้เขายกให้น้องไส้คนเลยเลยพี่น้อง
แม่บุญลำพาเหลืองบ่มี
<laughs> คลิปนี้เขายกให้ พูนพระเอกประจำช่องไผ่ได้พี่น้องกัน <laughs> นวลละหล่อนนั่งหลัง
โทรศัพท์โทรมันอื้อ
น้องเมีย เออ เอาบัดนี้ใส่เส้นพี่น้อง
ขันมันแหม
อ่าหลายเติบนะ
หอมอยู่ด้วย
ไปเบิดเลยเหรอ
หอมไปเลยเฮ้ย เอาพี่น้องบัดนี้ เออเป้าหลายเติบโอ้ยคิดคือพ่อยังมาเข้าไปเที่ยวงานยังมาเลี้ยงเนาะ ยังกินแบบนี้ไหมแบบไปเบื้องหนังกลางเปียงแล้ววันนี้
คือว่าจะเค็มเนาะ
เลิกเมียแล้วดึกๆก็ เอาสุดยอดพี่น้อง
ลองชิมดู
เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
คือว่าวางสักชามมีขกมาสาก
อืม
อ่า
เป็นน้ำปลาแดกเนาะ
โอ้ยหมดจะมาจื้อมึงกองอยู่หัน
เออ เอาพี่น้อง
นี่ก็เห็นปะ
ใส่เลยจานเน่าหมดเลยโอ้ยจานเน่ากับสีปั่นจานวัดด้วยพี่น้อง
กินแล้วนะ
อืมเอาโอเคนะพี่น้องวันนี้ เอาพี่น้อง
สวัสดีจ้า
แซ่บ
สวัสดีจ้า
มาพี่น้องมากิน
มามา
ตำบักหุ่ง
กินอีกแล้วได้ข่อยกับผัวข่อย
เรียน
ย่างหัวเป็ด
อันนี้จะเบื้องหลัง
กินรสกินข้าวบ่
อืม
บ่อยากเนาะ เอาเพชร น้องเป็นยังล่ะ
เขาหยอกกันโอ้ยจะเป็นยังบ่
ก็แซ่บอยู่เด้อแหละนะ
อืมแซ่บอยู่
อืม
ใส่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 มามา ทำใส่ใส่พอมึงดู
แบบนี้นะอันอีแม่อัน
หาย
อันอันแพ้คือเขาชูเกิดกับแบบเดียวกันเลยกับมันแพง แบบเดียวกันเลย
เออ หนักเศร้าเดียวป้า เอามาเดี๋ยวเศร้าผมเป็นไปได้ฮะทำซา
นอกมันนะ เนี่ยมึงให้ชุดกระบาดเลยมึงเด็กตี
นี่ว่ากินนี่
เมื่อหน้านะไอ้กับไปหอยเอาอยู่ไหน บ่ได้มันก็เรียวนึง
มาเด้อพี่น้อง
ไปสอบบนเขาอะไรคิดว่า
สวัสดีครับ ไปกินปิ้งฝีมือ
ครับ <laughs> ตำลาว
จะเบาหน่า
เขามันแม่น้อยเอ้ย
กินก่อนได้ไหม มันสิใหม่แม่ทางนี้นะ บริยากนะคะอยู่ตามเขากินคือกัน
เออ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง อาการกับ ยังมาเลี้ยงกับใครแน่เนาะ
ห่อนจะได้มือนี้ได้
เรียบ
อืม ตัวใหญ่แท้
ตามันมีพวกบ่ดำๆนี่นะ
ใจมันได้ค่ะ
อืม
มีกระปูนะ
อืม
เช้าอะไร
จงไงเนี่ย แต่ญาติ
กับแก่โอ้ยปิ้งแซ่บเลย อืม
กินไปเบิด
โอ้ยผักมันแบบ
เนื้อคือกระป๋อมนะ
อืม เนื้อมันสีขาว เนื้อแกมันขาวขนาดเลย
คือปูมาก่อน เขาตัวบอกก้อยกระป๋อมกินแค่ก้อยกระป๋อม
แซ่บเลยอันนั้นเคยกินเด้อ
ก้อยกับ เบียร์ล่างหนึ่งต่อให้กับ
เนื้อมันสีขาวงามขนาด
ก้อยกระป๋อมเขาแต่ก้อยกับแก
ขนาดปิ้งใส่มดแดง
เป็นห้องกับแกมกิน
อืม ลอกหนังเรามดแดงหนุ่มใส่ปิ้ง
บ่เคยกิน
ตัวกับตัวตัวบัดหูจะสั่งเลย
พ่อมันอยู่ลง
ตัวหมูกินนะ
เอาไปลุงเบิ้ล
เอาเลยเลย
เขานิ่มอยู่บ่เขา
เขาบ่มักเขาบ่กิน
นิ่มอยู่โอ้พี่น้องใจเขายำมกไก่
มันต้องรู้กันแล้วของมัน
บริหันก่อน ไก่แล้วนะ
แค่พี่ล้อพาคนกิน
ป้ายังบ่ได้ติงเลยว่าหมอนะคุมกว่า
ตลอดคนคนกินน้ำเดียว
เบิ้ลเบิ้ลคุมหมอให้แน่เบิ้ล
เขาไปนั่งกินไหน
มันก็พดตัว
โอ้โหหลายคนนะ
อืมลองปรุงครับ ทิ้งทันจะตองมาไว้เด้อกิง อืมไปเบิ่ง
เนี่ยเด้เนี่ยตองกาแฟอยู่ไหนเนี่ย
ล้างดีๆเด้อ
โอ้ลมมาแล้วเนี่ย
อืมแห้ง
อืม
ล่างอ่ะ
เนี่ยยาวๆเลย
ทุกอยู่บ้าน
อ๋อจนแห้งนะ
ยังพูดว่า เตรียมหูเรียกแบบนั้น อืม เออแต่ถ้าเป็นเต็มหูก็ได้
เออมาตัว มาดมนะมา เว้ย เอา
กินแท้กินหวานเนาะ
ไอ้ดมกับมือจักได้ไหม
ลูกชิ้นปลามนซื้อให้นะ
กินสิบหน่วยกินผู้เดียวเฮ้ย
แซ่บบ่
โบเด้งนะ
ดมแล้วลูก
แซ่บขนาดนั้นเนาะ ลูกชิ้น
เอาดมแนว
โบเด้ง
ของแท้ คุณก็ให้
อื
ต้มบะหมี่มาม่าไว้ใช้ต้มมาม่า
ม เอาดมดมแนวเนาะ
มันนัวเนาะ
ดมลุงเลยเนาะ
นัวแฮง
มันนัวมันเนื้อมันแน่น
มันจะเบิ่งแนวมันลุงบอกให้ดม <laughs> ลุงบอกให้ดมแม่มัน
จะดมเห็ดอะไรบ้าง
ดมกระดมรถอีเลียนเอาดมเนี่ยแล้วดู <laughs> บอกกล้าไป อืม
อื มอืม
อืมมันจะว่าขึ้นฮอดเด้อก็จะว่าแย่งเด้
อืมฮะ แพงเผ็ด อืม
บ่ได้เห็นหึงเลย
ทำได้แล้วพี่น้อง
ขนาดขอไปมันไปหับก่อน หน้าประตูเฮือนเนาะ อืม
กลับมาหน้าครับ คือกันได้ไอ้น้องเขาพี่น้อง
ลุงเพชรพาประจนภัยหลายบ่อนอยู่เนาะ อืม
อ้าวพี่น้องเอ้ย
อืม
พักกันกินเลยนะ
นะฮะฮะ
ไตเดียวอิ่มเลยไอ้
เดี๋ยวจะมาทาวไข่
อืม
กินก็น้ำเย็นมากินน่ะล่ะ
กินเมื่อเรามันเนี่ย
จอกมาเด้อ
อืม
อืม เพิ่นนะข้ามแอวนะอืม อืมเพียงอืม อืม อะไรเฮ้ยเพิ่นนะ อืม อบ อืม อบเป็ดเป็ดเป็ด
ปิ้ง อบเออคิดว่ากบว่ะอบอบอบแล้วป้า
อืม ปิ้งเป็ด
เออ
โอเค
ทำดิ อืม
<laughs> ปิ้ง เป็ดกาบกาบ
ปิ้งเป็ด
อืม
ลูกคุณบุญยกมาไปกระถางเนาะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
กระถางจอก
อันนี้ได้บอกเป็นบอกเป็ด
พี่น้องแล้วก็เบิ่งกล้องให้น้องครับ
เป็ดนี่อืม เดี๋ยวเป็ดเป็ดเป็ด เป็ดเป็ดเป็ด
โง่จะกินข้าวกับน้องมันนี่แซ่บพี่น้องเลย
เป็ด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 
กับเบาหน้า
กอไก่
กินนาทีครึ่ง
ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้า
อืม
ว่า
ขอขวดขอควายเข้านา
เอาหน้า หน้าได้ยินบอกกัน
แล้ว
ขอขวดของเราคนน่ะ
ขอคนขึงขัง
เอาตัวนี้
ขาขา
กัน
คอ
ค่ะ
ละคังข้างฝา
เอาเกิดจ้า
งองูใจกล้า
จ้าจ้าซาดิ
เออ
จอจานใช้ดี
ว่า
เออเก่งๆแบบ
โชสีสีด้าน
ชอสิ่งตีดัง
ว่า
อ่ะ
จะเลือลิง
ชอช้างวิ่งหนี
<laughs> จะบอกกันได้นั่นดอก
โจ อะไร
ชอโช่ล่ามที
บ่เย็นซ้ำทิ้งเอ้ย อันนั้นมันก็หายเขา
ชอเชิงคู่กัน
นอนอยู่นี่ค่ะ
หางเว้นนี่
ดอหญิงโสภา
ตอตอดอตีเนื้อ
ดอดอสดาสวมพัน
ตัวเราตัดมือร้อน
ตอตักหุนหัน
ว่า
หาเรื่องรอ
ทอฐานเข้ามาลอง
ทำงานแค่ขาว
ทอลงโชว์หน้าขาว
ทำงานเรา
เธอผู้เฒ่าเดินย่อง
ทำไมแม่มา
หัวจำดีดีเลยคนนะเบาบ่ออกเลย
นอนเนนไม่มอง
โตเด็ดโดนนอน
ดอเด็กต้องนิมนต์
ว่าน่ะ อืม
ตัวเต่าตาจุน
ตุงดอเต่าหลังตุง
ว่า
คูคูแบดขุน
ทอถุงแบก
ว่าน่ะ
ผลโอ้
ขน
โอ้ทางนี้
ปลาเร็ว
ทอทหารอดทน
มาเลย
จ้าคน
ทอธงคนนิยม
แม่อย่าเบาเจ้าน่ะ
มนุษย์ตอไทย
นหนูฝักไข่
อืม
ไม้ทอดหอม
บใบไม้ทับถม
ปลาเร็วเร็ว
ปะปาตักกลม
ขึ้นตาลัน
พอพึ่งทำรัง
อืม แต่พี่น้องฟังเลย
ขวาแล้ว
พอผาทนทาน
พอร้อน ตั้ง
พอพานวางตั้ง
โจอัศ
พอฟันสะอาด
จัน
<laughs> บอกว่าออกจะรู้มัด
จัง
เราไป
จำได้แต่บอกว่าได้เลย
พอสำเภากลางใบ
มาเลยครับ
มอม้าคึกคัก
ขอรักที่ใหญ่
เรือเขี้ยวใหญ่
เรือพายไป
เรือพายไป
โอจินตายแล้ว
ลอลิงตายแล้ว
ว่า
โอแหวนเลยนะ
เออ เอาเร็วไกลแล้วไกลแล้วเร็ว
วแหวนลงยา
สอตรา
นี่นะคะจาเงียบแล้ว
เงียบเหงา
เงียบเหงา
อืม
ตอนฤาษีหนวดยาว
จนเสียแล้ว
หนวดยาว
จะเสือแล้ว
โซเสือ
สอเสือ
ว่า
ดาวคะนอง
ดาวคะนอง
ยิ่งเด็กดีค่ะ
หอหีบใส่ผ้า
อะไรอะไรนะ
มาหน้านี่เห็ดแกงเอาอยู่เฮือนนะเว้าชัดกว่านี้โอ้นเลย
เออ เออ
อะไรนะ
เออเฮ็ดตีทำท่าบ่ชัดนี่
เอา ใกล้สิจบแล้วจะแย่ว่าบนฮอดใส่ลูกลืมแล้วบัดนี้ล่าเนาะ
เอา
เอาเอาเอา
ฮอดฮอดหูไปนี่
เอา
เอาอะไรนะ
เอา
เออเห็นว่าไปว่ากวนเขาเขาเลยลืม
เอา
ออ่างเนืองนอง
เลยบัดนี้ เออ
เออ
<laughs> กำลังสิจบเลยบ่จบ
โต
มันหูตาโต
น่าโอ้
อ่ะนับหนึ่งบัดนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ สิบเอ็ด
เบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง
สิบสี่
สิบสาม
สิบสี่ สิบสามไปไหน
เออสิบสามแล้วอะไรสิสิบสี่
สิบสี่
สิบห้า
สิบห้า
อืม
หกเจ็ด
สิบเจ็ด
แปด
สิบแปด
โอโอโตใจ
สิบเก้า
ว้าวแล้วบัดนี้เออเลยแล้วบัดนี้
ขอขาย แล้ว
ยี่สิบแต่ว่า
คือกันกับโทรศัพท์เลยนะเออเลย
แมนเอาโอเคพี่น้องร้านกวนๆแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนโอเคครับ
บ๊ายบาย
<laughs> ครับพี่น้องมวนๆได้อพี่น้อง
ตลาดได้